ก็สวัสดีชาว League of Legends ทุกท่านนะครับผมก็ห่างหายจากการทำคลิปไปค่อนข้างนานพอสมควร คือจริงๆผมก็ยัง stream อยู่เรื่อยๆนะครับผมแต่แค่ไม่ค่อยได้ทำคลิปรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีอะไรแบบหวือหวามากมายก่ายกอง ซึ่งซีซั่นนี้ก็กำลังจะจบลงด้วยRank Patch ครับผมพยายามเต็มที่แล้วเท่านี้จริงๆ คือผมหยุดเล่นไปแล้วด้วยซ้ำประมาณอาทิตย์หนึ่งแหละแล้วก็ไปนั่งเล่น TFT เพราะผมไม่อยากจะให้มันจะแบบว่าลงไปมากกว่านี้แล้ว800 กว่าเกมครับผมรวมๆแล้วมันแพ้ชนะเนี่ยทั้งหมดเนี่ยประมาณ 1,600 กว่าเกม เดี๋ยวซีซั่นถัดไปเนี่ยในปี 2026 เนี่ยก็จะไม่มีอีกแล้วอัตคารไม่มีอีกแล้วที่จะต้องไปนั่งแบบว่าดึงชงดึงเชงบวกกันในป่านะ ปีนี้ก็อัตคารก็จะหายไปแล้วก็ มีเรื่องของระบบใหม่ นั่นคือระบบ fill ใช่ไหมเติมอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วมันจะได้ LP Double Up ถ้าเกิดว่าเราเล่นดีเล่นโอเคที่มันมากกว่า C plus หรือ C บวกอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยผมไม่ชัวร์เดี๋ยวรออ่าน patch อีกทีนึง ซึ่งจะมาบอกกิจกรรมคร่าวๆแล้วกัน มันไม่เชิงกิจกรรมหรอกมันเหมือนเป็นธรรมเนียมแล้วกันอารยธรรมที่ผมจะคิดขึ้นมาได้ เพราะว่าด้วยความที่ผมมองว่า Community League of Legends เนี่ยไม่รู้เป็นอะไรชอบกดดักกันนะงงมาก Community อ่ะคือจะพูดว่า Community ได้ไหมวะไม่แน่ใจแล้วกัน เอาเป็นว่าผู้เล่น LL มันแปลกอย่างหนึ่งแล้วกัน เวลาช่องแชทมันมาดูอ่ะแปลกตรงที่ชอบกดดักสตรีมเมอร์หรือชอบจะแบบว่ากดให้มันเจอแล้วมันแบบชนกันอะไรเงี้ยซึ่งมองว่าบางคนมันก็ชอบบางคนมันไม่ชอบเนี่ยแล้วแต่เลยแต่ผมรู้สึกเฉยๆกับมันมาก ถ้าเกิดว่ามันเป็นการแบบ fair fight ไม่ได้มีการมองแบบไม่ได้การแบบว่าเหมือนแอบมองจออ่ะก็คือแค่กดดักมาแล้วอยากจะเจออยากจะตบด้วยอ่ะไม่ติดเลยเว้ยซึ่งบางคนมันไม่ชอบผมเข้าใจได้เพราะมันรู้สึกแบบว่าเฮ้ยถ้าเกิดมันเก่งมากๆหรือแบบ smurf มาอะไรเงี้ยเออเข้าใจได้ แต่ถ้าใครอยากดักอ่ะผมมองว่ามาดักเลยมาดักผมได้เต็มที่ปกติมันจะมี top do ใช่ไหม สกอร์ top do ผมเปลี่ยนเป็นสกอร์ top ดักในแต่ละเดือนใครดักนะครับผมใครดักเจอได้สูงสุดนะผม3อันดับแรกนะดักได้เลยมีของรางวัลให้แล้วกัน เดี๋ยวยังไม่บอกว่าเป็นอะไรแต่คิดว่าในเกมเนี่ยอาจจะเป็นแบบ Battle Pass หรืออาจจะเป็น กล่องสุ่ม skin อะไรก็ว่าไปนะครับผมแต่มีให้แน่นอนฉะนั้นมาดักกันได้เต็มที่เลยแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันในซีซั่น 2026 เร็วๆนี้แหละก็ยังจะคงเล่น support เหมือนเดิมแต่เพิ่มเติมคือตำแหน่งอีกอันนึงอาจจะกดเป็นเติมแล้วกันอาจจะได้ไปเล่นตำแหน่งอื่นและได้ลองเล่นตำแหน่งอื่นบ้างแต่ว่าจริงๆก็คงจะถนัดเลนล่างมากที่สุดแล้วแหละแต่ในซีซั่นนี้คงอาจจะได้ลองตำแหน่งอื่นนะครับผมยังก็ฝากด้วยนะครับผมแล้วก็สวัสดีปีใหม่ไม่รู้ว่าช้าไปหรือเปล่าแต่ก็โอเคครับขอให้เป็นปีที่ดีครับผมเจอกัน นะซีซั่น 2026 ครับผม